พร้อมนะคะทุกคน ผิดผิดเมฆเป็นสุดสาครต้องขี่ม้านิลมังกรออกมาสิ ออกมาใหม่เลยนะ
จะให้เราขี่แก่นแก้วออกมาได้ยังไงล่ะตะวัน
เอ้ย ไม่ต้องคิดมากไปหรอกตะวัน ปูเชื่อเลยว่าละครต้องออกมาดีแน่ๆปูเองก็ขอนั่งพักสักหน่อยนะ ปูแก่แล้วเป็นฤาษีดาบสโอ้ย
โธ่อีกไม่กี่วันจะถึงวันสุนทรภู่แล้ว แต่ละครเวทีเรื่องสุดสาครของตะวันยังไม่ถึงไหนเลย
ตะวันตั้งใจทำละครอย่างนี้ก็ดีแล้วละจ้ะเราควรจะตั้งใจสืบทอดผลงานเขียนและศิลปะของไทยไว้ อย่างที่รัชกาลที่สองท่านทรงสนับสนุนกวีเอกอย่างสุนทรภู่และทรงพระราชนิพนธ์งานวรรณกรรมชิ้นสำคัญ อันไม่ว่าจะเป็นบทรามเกียรติ์สำหรับภาคโขน บทละครเรื่องอิเหนาอุณรุตกาเพชมเครื่องขาวหวานและอีกมาก ในยุคนั้นน่ะนะ ถือว่าเป็นยุคทองของวรรณคดีไทยเชียวนะ
โอ้โห เมฆเริ่มอยากเป็นนักเขียนแล้วสิ
ไม่เฉพาะงานเขียนนะ ท่านถือเป็นปราชญ์ผู้เชี่ยวชาญในงานศิลปะหลายแขนง ทรงพระราชนิพนธ์เพลงเช่น บุญหลันลอยเลื่อน และทรงซอสายฟ้าฟาดเป็นซอประจำพระองค์ อีกทั้งงานไม้แกะสลัก งานหุ่น งานปั้น งานจิตรกรรม รวมไปถึงนาฏศิลป์และการละครอีกด้วย งานศิลปะเนี่ยนับเป็นดัชนีชี้วัดความเจริญ ความมีอารยธรรมของชาติ องค์การยูเนสโกยังยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาวรรณกรรมอีกด้วยนะ
เมฆเราอยากไปดูอะ
อืมงั้นไปกันเลย
สวนขวา สมัยรัชกาลที่สอง
ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ตรงนู้นนะ ไม่รู้ว่าทำอะไร
นี่ไง มีคนเดินผ่านมาพอดี ถามเขากันเถอะ พี่คะ
มีธุระอันใดเหรอ
ที่ตรงนู้นที่มีคนนั่งจดๆกับเล่นดนตรีอยู่ เขากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
โน่นพระเจ้าอยู่หัว ท่านกำลังทรงพระราชนิพนธ์บทละครกับเหล่าอาลักษ์ผู้ที่ทรงซออยู่นั่นละพระเจ้าอยู่หัว ห้ามไปรบกวนพวกท่านเด็ดขาดเลยนะเอง
<laughs> โอ้โหเพราะจริงๆเลยนะครับ
แน่ละสิ นอกจากงานกวีและงานดนตรีแล้ว ท่านยังมีพระปรีชาในงานช่างอีกนะ พวกเจ้าได้ไปดูรูปแกะสลักบานประตูพระวิหารหลวงที่วัดพระโตมาหรือยังล่ะ ไว้พวกเจ้าลองไปดูสิ จะได้เห็นความงามอย่างเต็มตา โอ้ ข้าคุยกับพวกเจ้ามานานแล้ว ข้าขอตัวไปก่อนแล้วนะ
โอเคครับ นี่ตะวันว่าไหมว่าคนไทยเราเนี่ยก็อาร์ตเหมือนกันเนาะได้อยู่กับงานศิลปะสวยๆงามๆเพลงเพราะๆแถมยังมีนาฏศิลป์แบบที่ไม่มีโชว์ที่อื่นด้วย
นั่นสิ ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเมฆพร้อมจะช่วยเราทำงานศิลปะแล้วใช่ไหม
ฮะ
ก็ละครสุดสาครของเราไง นั่นก็เป็นศิลปะการแสดงนะ รีบเข้าไปหลังฉากแล้วออกมาใหม่นะ คุณปู่กับแก่นแก้วด้วยนะคะ
อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้เอา
ในหลวงรัชกาลที่สองทรงเป็นยอดศิลปินของชาวไทย ทรงงานกวี เช่น อิเหนา รามเกียรติ์ และกาพย์เหชมเครื่องคาวหวาน งานละคร งานประณีตศิลป์ และยังทรงอุปถัมภ์ศิลปินไว้มากมาย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนี้ ทำให้บ้านเมืองของเรารุ่งเรืองด้วยศิลปะวัฒนธรรม เป็นที่เชิดหน้าชูตาไม่แพ้ชาติใดในโลก
ตอนนี้เมฆยังหาเงินเองไม่ได้น่าจะช่วยกันอดออมนะหากวันหนึ่งเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะได้มีเงินสำรองไว้เหมือนเงินถุงแดงยังไงล่ะ
ประตูมิติเปิดแล้ว
ฮะ
ไปกันได้แล้วเมฆ
โถ
โอ้ท่าทางกำลังเครียดกันน่าดู